skill หนึ่ง skill สองเก็บ stack แล้ววิ่งเลยครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วมาแบบนี้เจอฮานาบิ ulti ไปเรียบร้อยครับมาเลยครับมี ulti อีกสองวินาทีปาไปก่อน ตีไปหนึ่งทีแล้วก็ ulti สวนปุ๊บเรียบร้อยครับ ทางเออตายไปเหลืออีกหนึ่งตัวฮานาบิ สวยเกมนี้มาดีเกมนี้มาดีเพื่อนเล่นดีป่ะนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเว็บ CoCodp นะครับใครที่กลัวว่าจะเป็นลิงก์ปลอมหรือว่าลิงก์อะไรนะครับก็สามารถกดเข้าไปที่ใต้ด้านล่างคลิปของผมได้นะครับผมจะแปะลิงก์เว็บ CoCodp ให้นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวครับมันจะเป็นเว็บปลอมนะครับพอเราเข้ามาในหน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับเพื่อหาเกมที่เราจะเติมนะครับตอนนี้ผมจะเติมเกม Mobile Legends นะครับผมก็กดคำว่าเกม Mobile Legends ไปเลยนะครับพอเราเข้ามาในหน้านี้นะครับมันก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นการชำระที่ปลอดภัยนะครับหายห่วงได้เลยเติมเกมแบบปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะเป็นการจัดส่งที่รวดเร็วนะครับก็คือการแบบว่าเติมปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับ <laughs> คือจะประมาณนี้นะในช่องแรกนะครับมันจะให้เราใส่เลข ยู ไอ ดี หรือว่า โซน ไอ ดี นะครับเราก็สามารถใส่เลข ยู ไอ ดี ของเราได้เลยแล้วก็โซน ยู ไอ ดี ของเราที่เราเล่นนะครับพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างนะเป็นคำว่า name นะครับให้เราเช็คได้ว่า name ตรงนี้มันชื่อตรงกับในเกมของเราหรือเปล่านะครับถ้าชื่อไม่ตรงนะครับให้ตรวจสอบให้ดีว่ามันผิดตรงไหนนะครับถ้าใครตรงแล้วก็เรากรอกถูกต้องแล้วเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นการเลือกแพ็กเกจนะครับว่าเราจะเติมแพ็กเกจอันไหนดีนะครับก็จะมีหลากหลายแพ็กเกจให้เราได้เลือกเติมเลยนะครับก็จะมีเป็น Diamond Pass ก็มีนะก็ใครที่อยากจะเติมตรงไหนก็สามารถเติมได้นะครับแต่สำหรับผมนะครับผมจะเลือกเติมตรงนี้ดีกว่านะครับก็เป็น Diamond สี่พันหกร้อยสี่สิบเก้า เพชรนะครับบวกโบนัสอีกแปดร้อยแปดสิบสาม เพชรนะครับต่อไปคือขั้นตอนที่สามนะครับวิธีการชำระนะครับตรงนี้เลยก็คือโคคอยนะครับโคคอยก็คือสกุลเงินของ CoCodp นะครับหรือว่าสกุลเงินของเว็บ CoCodp นั่นเองนะครับใครที่สะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมได้นะครับแต่ว่าผมสะดวกเป็นช่องทางโคคอยนะครับแต่ว่าก็จะมีหลากหลายช่องทางเลยนะครับให้เราได้เลือกเติมนะครับก็จะมีพร้อมเพย์ คิว อาร์ Code นะครับราคาก็จะต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีกสิกรกรุงศรีอยุธยานะครับเออแล้วก็จะมีแบงคอกนะครับ True Money Wallet และ Bitline Pay ก็ยังมีนะครับใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมได้นะครับแต่ว่าผมสะดวกเป็นโคคอยนะครับผมก็จะเติมผ่านโคคอยไปเลยนะครับพอเลือกได้แล้วนะครับเราก็กดคำว่ายืนยันไปเลยนะครับพอเรากดคำว่ายืนยันเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะครับพอข้อมูลถูกต้องหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำว่ายืนยันไปเลยนะครับ รอสักครู่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่ชำระเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นบอกว่าการชำระเสร็จสิ้นแล้วนะครับเข้าเกมไปรีเกมอีกหนึ่งครั้งนะครับเพชรก็จะเข้าในเกม Mobile Legends เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเว็บ CoCodp นะครับก็จะมีเกมหลากหลายเกมให้เราได้เลือกเติมเลยนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับ Delta Force อืม Magician Go Go พับ จี Mobile ก็ยังมีนะครับเป็นการเติม ยู ซี นะแล้วก็ Honor of King ก็มี Super Sun นะครับ Genshin Impact c e l e s t Zero Identity V นะครับโอ้ใครที่เล่นเกมไหนก็สามารถเติมได้นะครับแล้วก็จะมีบริการเติมเหรียญไลฟ์สดอีกมากมายนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปเปย์ วี เจ หรือ ดี เจ นะครับที่เราชื่นชอบนะก็จะมี Bigo Live นะครับ Mico Poppo Live เออใครที่เล่นอันไหนก็สามารถเติมได้นะเออซูโก้ก็มีนะครับหรือว่า Nimo ที วี ก็ยังมีนะครับนี่ก็จะเป็นเว็บ CoCodp นะครับที่เปิดให้บริการให้เราได้เลือกเติมเลือกซื้อเลือกจ่ายนะครับก็หากใครที่ไม่รู้จะไปเติมเว็บไหนนะครับก็ฝากเว็บ CoCodp ไว้ด้วยนะครับเอาละครับมาอยู่กับเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับนี้เราก็มารีวิว skin ของ Aamon นะเออเป็น skill แบบร่างเรือนรางนี่ผมเพิ่งไปแลกตั๋วมานะครับเป็นคัมภีร์ที่ผมเหลือไว้นะ จริงๆว่าผมจะไม่แลกแล้วแต่ว่าอยากได้ไงเอออยากได้ตัว Aamon ก็เลยแลกมานะครับอันนี้เป็นโหมด rank นะครับสิบเอ็ดดาวเนาะสิบสองดาวดิ เออสิบสองดาวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะขึ้นหรือร่วงนะครับ ก็ทีมฝั่งนู้นนะครับจะมีอิชุนชินะครับมินชิตาฮานาบิชังเอ๋อแล้วก็อินดิสนะครับ ฝั่งเราก็จะมี Aamon เดียรอสมอสโคป แล้วก็เซซิเลียนคาเลอาเออ เดี๋ยวมาดูว่าทีมใครเป็นจะได้กว่ากันนะครับผมว่าเริ่มที่บ้าฟ้านะ ตัว Aamon นี่เป็นตัวที่ตัวแรกแล้วนะที่ผมเล่นเกม Mobile Legends นะครับหมาละหายตัวมาแล้ว อีชุนชินอีชุนชิน ฟันโอ้โหโคตรแรงเลย ฟันไปโคตรแรง เฮ้ยเพื่อนเอาเต่าตัวน้อยไหมมาแล้วหายตัวมาแล้วหายตัวมาแล้วอุ้ยอิดิทอิดิท <laughs> อิดิทอยู่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมจะเตยอุ้ยฉังเออ flicker มาแต่ว่า skill ไม่โดนเราไงถอยก่อนหนีก่อน <laughs> เลือดเหลือนิดเดียวไม่น่าห้าวเลย เพิ่มมานิดละเพิ่มมานิดก็เอา buff แดงต่อครับเพื่อนช่วยผมหน่อย เลือดเหลือน้อย ตัวนี้ต้องพยายามเก็บ stack นะครับเพื่อที่ ulti เราจะได้แรงนะ skill หนึ่ง skill สองหรือว่าตีนะครับมันจะเพิ่ม stack ให้เรานะครับ ไปมาละด้านบนโอ้ด้านบนเดียรอส โดนลุมสามหนึ่ง เรียบร้อยครับเดียรอสผมตายไปแล้ว อานาบิอยู่ด้านล่างแต่ไม่เป็นไรผมจะไปเอาฉางเอ๋อนะครับเห็นฉางเอ๋ออยู่ตรงกลางพอดีล้ำหน้าแบบนี้แต่ว่าเราไม่มี ulti ฟันไปหนึ่งทีชัว จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเรียบร้อยครับได้คิวฉางเอ๋อมา อีดิทมาช้าไป ขอเก็บ stack ก่อนเวลสี่จะเวลสี่เลยครับโอเคได้เวลสี่เป็นที่เรียบร้อย มีใครตีเต่าไหมไม่มีใครตีเต่าครับมาตีเต่าไหมโอ้อีชุนชินเปิด ulti มาครับ เดียรอสผมโดนไล่อยู่ด้านบนแต่ผมไปช่วยเดียรอสก่อนหายตัวมาแล้วครับหายตัวมาแล้วแต่ว่าอีมันมินชิตาเปิด ulti มอสโคปา skill มาแต่ว่า ปามาด้วย ใส่ ulti ไปแต่ว่า ตายไปก่อนมินชิตา อิดิทอิดิทอิดิทก็ตายไปครับ ช่างเออโอ้โหช่างเออก็บางอยู่นะเราก็ skill แรงอยู่เหมือนกัน เรียบร้อยครับช่างเออโดนมอสโคปเก็บไป ด้านล่างฮานาบิฟรีเลย buff ฟ้าดีกว่าครับ buff ฟ้า buff ฟ้า ไม่มีใครมาอิชูชินอยู่ด้านบนเราก็มาเนียน buff ฟ้าหรือว่าช่างเอ๋อเดินมาพอดี <laughs> ยังไงผมก็ต้องได้ buff ฟ้าตรงเนี้ย อืมโอเคได้มาเลยครับ หนีเร็วหนีเร็วได้มาแล้วก็หนี ฮานาบิอยู่ด้านล่างคนเดียวครับแบบนี้ต้องเจอผมเดี๋ยวขอเก็บ stack แป๊บนึง skill หนึ่ง skill สองเก็บ stack แล้ววิ่งเลยครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วมาแบบนี้เจอฮานาบิ ulti ไปเรียบร้อยครับ ฮานาบิโดนเก็บไปครับ เราต้องเก็บ stack ulti ของเราด้วยด้วยนะเผื่อ ulti แบบว่าเราจะได้แรงๆ เอาว่าเกมนี้เริ่มมาเกมนี้เริ่มมา เพราะทีมบวกกันด้านล่าง แต่จีเนนเพื่อนผมไม่มี ulti ขอฟาร์มก่อนเดี๋ยวไม่มีของ ด้านบนอีกแล้วครับด้านบนเฮ้ยด้านล่างก็บวกด้านบนก็บวกเอาเอาดิ มาเลยครับมี ulti อีกสองวินาทีปาไปก่อน ตีไปหนึ่งทีแล้วก็ ulti สวนปุ๊บเรียบร้อยครับ ช่างเออตายไปเหลืออีกหนึ่งตัวฮานาบิ สวยเกมนี้มาดีเกมนี้มาดีเพื่อนเล่นดีป่ะ ด้านบนโดนรุมอีกแล้วว่าอีชุนชินเดียรอสเดียรอสเข้าไปทำไมป้อมสองนู่นครับป้อมแรกยังไม่แตกเลย ได้ kill มาอีกหนึ่ง kill ครับมินจิตา มันเล่นเสียงไปว่ะเพื่อนมอสโคปา ulti มาครับแต่ว่าสไลด์ไปยูชินสไลด์ออกไปได้ เอ้ยเอา buff แดงมัน ไม่มีอะไรก็เอา buff แดงครับแต่ว่าเพื่อนไล่โหดเกิน ถอยมาก่อน ตรงกลางมีช่างเอ๋อครับ ulti เราอีกห้าวินาทีปา skill หนึ่งไปก่อน skill อีกทีโอเค เมื่อกี้ skill สองเนี่ยไม่ใช่ skill หนึ่งแต่ว่าเราได้ kill มาอยู่เข้า buff ฟ้าครับ buff ฟ้ายังอยู่ อีชุนชินไม่อยู่ อีชุนชินหายไปครับ เอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อีชุนชิน ulti ไปตายไหมโอเคตายอยู่แล้วอีชุนชินมาครับ ของเรามันแรงไง ulti เรามันแรงอยู่แล้วอ่ะ อี เอ็กซ์ พี เออ เอ็กซ์ พี ไม่อยู่เลนเลยอ่ะ นี่มาด้านล่างเลยครับเดินแก๊งอย่างกับโลมเลย เอ็กซ์ พี ผม ไม่ไปกดมินชิตาล่ะสู้ไม่ได้หรอหรือว่าสู้ไม่ไหวยังไงเนี่ยไปตี ไปตีกิ้วอยู่ป่าเขานุ่นคืออะไรยังไงในโหมดแรง
Dance with my blade.
เอาเอาเอาบนก็ไม่ดู อยู่แต่ล่าง ผมไม่มี ulti อ่ะ อืมไม่มี ulti ครับอีกสิบวินาที ขอเก็บ stack ไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน มินชิตาหายไปครับทีแรกว่าจะไป สู้กับมินชิตาด้านบนแต่ว่ามินชิตาหายไปช่างเอ๋อน่าจะลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมหาช่างเอ๋อแป๊บนึง ช่างเอ๋อไม่เจอเลยแต่ว่าเพื่อนโดนอยู่ตรงนี้ อิดดิดอิดดิดฟันไปหนึ่งที ulti เรียบร้อย ได้อีดิทไหมครับ โอ้เดี๋ยวรอผมไม่ดูบนเลยอ่ะ เสียป้อมบนไปแน่ๆเลยเรียบร้อยครับเสียป้อมบนไป เดี๋ยวรอผมเดินมั่วไปหน่อย เต่าเพื่อนเต่าก็เต่ามา ยังเรายังมีมือฟาร์มอยู่มานะครับได้ดับฉะไปเรียบร้อย อีชุนชินอยู่ตรงนี้
Mountains crumble in my wake.
ได้ไหมไล่ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนยังไม่ตีครับ โอเคเสร็จเราแล้วครับ โอ้ยอุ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 ้ย โอ้ยเกือบตายเกือบตาย <laughs> เกือบตายโอ้มินชิตาเมื่อกี้อันติเข้าเลยล็อกสามตัว กลัวอยู่ตัวเดียวเนี่ยกลัวมินชิตาแหละเพราะว่าเราจะไม่สามารถใช้อันติได้นะเวลามันเปิดอันติขังเรา ผมออกเป็นสร้อยเขียวเลยแล้วกัน ช่างเอ๋ออยู่ตรงนั้นครับมาละวิ่งมาปาดช่างเอ๋อไปหนึ่งทีแต่ว่าฟิกเกอร์ออกไป ป้อมกลางแหลกสลาย เริ่มทรงเริ่มไม่ดีแล้ว ทำไมเดียรอดผมไปตีบัฟแดงฝั่งนู้นวะน่ะ
Evil obeys only one thing: absolute strength.
ตีหรือ ดักซุ่ม แต่ว่าตรงกลางมีปัญหาช่างเอ๋ออยู่ตรงนี้ไล่ช่างเอ๋ออยู่แต่ว่าช่างเอ๋อวิ่งไปได้ผมเปิดอันติใส่โอเคได้คิวมาอยู่ เปิดอันติใส่อินดิตไปเลยครับ ทำไมป้อมเรามันแตกหมดเลยว่าป้อมนอก <laughs> ป้อมนอกเขายังอยู่สามป้อมครบเลย
What the future holds.
โถ่เอ้ย ดากอน มิชิตาโดนเก็บคิวไปได้ ก็ก็เล่นดีอยู่นะแต่ว่ามันเดินมั่วไปหน่อย
The greatest battle we'll ever face is the one within.
เดี๋ยวเราเดินมั่วไป หน่อยครับ ฮานาบิ ปาไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนหายตัวไปครับ คาเดอาคาเดอาถอยมาก่อนมีอีดิไล่อยู่ด้านหลังทุบไปหนึ่งทียกไปแล้วก็เปิดอันติสวนไล่ยิงปีปับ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 อีจุนชินครับสไลด์ไปหนึ่งทีแล้วก็ตบม็อบโค้ของเราร่วงไป เหลือฮานาบิครับฮานาบิยิงฟรีอยู่ฮานาบิยิงฟรีฮานาบิยิงฟรีแต่ว่าผมปาดไปหนึ่งทีได้คิวมาแต่ว่าเพื่อนก็ตายอยู่อีชุนชินอีชุนชินก็จะตายครับปา skill สองหายตัวไปแต่ว่าตามอีชุนชินไม่ได้ครับไปไกลแล้ว ถอยก่อนแล้วกันมีชางเอ๋ยครับ จะกด ulti แต่ว่า <laughs> ไม่ทันไม่ได้อยู่ในระยะ เอา buff ฟ้าเลยแล้วกันแบบนี้ stack เราอยู่ที่สิบ ยี่สิบกว่าเองอุ้ยแต่ว่าโอ้โหอีดิทมาพอดีกำลังจะกด ulti ใส่ชางเอ๋อ อีดิทเริ่มเริ่มแบบเริ่มแทงแล้วว่ะของมันเริ่มมี ulti เริ่มไม่เข้า
Within me once.
สกอร์ของเราก็อยู่ที่ สิบต่อศูนย์นะครับ โอ้เดียรอสผม <laughs> ไม่ไหวแล้วมั้งเดียรอสเลน อี เอ็กซ์ พี หายไปแล้วครับ อีดิทอีดิทเรียบร้อยครับโดนเซซิเลียนเก็บไป
The boundless beauty of the riverlands is forever
buff แดงผมหายไปไหนวะ โอ้ buff แดงผมหาย
upon my soul.
ใครอยู่ด้านล่างเมื่อกี้ฮานาบิเหรอ หายไปแล้วครับฮานาบิ นี่ไงเจอแล้วครับฮานาบิเดี๋ยวรอดผมวิ่งไล่ไล่อยู่
The rage of the Great knows no limits.
เดินเป็นโลมเลย โอ้เดินไล่แบบไล่คิวอ่ะอุ้ยมีตามาจากไหนเนี่ย เรียบร้อยผมโดนชาร์จ <laughs> ผมโดน shutdown ไปอ่ะมีชะตาหลบอยู่ในป่า ไม่มีใครเลยเอาเอาเดียรอสเดียรอสเข้าไปทำไมวะน่ะ โอ้โหเดียรอสผมช่างเอ๋ยจะตายครับวิ่งไล่ช่างเอ๋ยอยู่แต่ว่าโดนเก็บคิวไปได้เซซิเลียนได้คิวไปครับแต่ว่าด้านบนคลิปเข้าอยู่ มีชะตาขึ้นไปด้านบนผมสู้มีชะตาไม่ได้ว่ะบอกเลยตรงๆผมสู้ไม่ได้อะ มัน ulti เราทีเดียวนี่ครับ ulti เราไม่สามารถใช้ได้ แต่ว่าตรงกลางมีประเด็นครับตรงกลางมีประเด็นวิ่งมาแล้วแบบนี้ มาหาใครหาฮานาบิครับเจอฮานาบิแต่เอาฮานาบิก่อนแล้วกันแต่ว่า ulti ไปแต่ว่าไม่ตายครับ อุ้ยมิชิตาดูมิชิดูมิชิตามาไล่ <laughs> มาเท skill ใส่เราเลยอ่ะมันก็เอาเราให้ตายเลยปะโถเอ้ยไอ้ตัวนี้มันมันสุดเกิน คือมันไม่ไหวจริงครับมิชิตา ตัวมันแรงอ่ะ มันเฉาะเราทีนี่เฉาะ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 ตายเลยผมบอกเลย แล้วก็อยู่ที่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้ของเรา
The power sealed within me once terrorized the four corners of
เหมือนเราจะ แบกนะ ดู <laughs> ดูเหมือน ตัวเรามันแรงอยู่แล้วนะครับไล่คิวง่ายนะตัวเราอะถ้าทีมเล่นดีก็ชนะครับถ้าทีมเล่นไม่ดีก็ถึงจะแบกก็แพ้อยู่ดีนะครับ ตัวนี้ต้องเก็บ stack ด้วยนะ
Evil obeys only.
เจอช่างเออโอ้โหคลิปใหญ่เข้าครับ
Absolute.
คลิปตัวใหญ่เลยมินชิตาโอ้โหหลบมินชิตาได้แต่ว่าเดียวล้อตายไป โดน combo สามตัว ulti ยัดทีเดียว
Like the wind,
บอลโคเราไปเลยครับตรงกลาง
I please.
ได้ป้อมแรกมาครับ ในสิบเอ็ดนาทีเราได้ป้อมแรก <laughs> ulti ใส่มินชิตาไปโอ้ไม่ตายว่ะ แสดงว่า stack ของเรามีน้อยนะดีเมื่อกี้ วิ่งหานะครับวิ่งหาหาไม่เจอ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย คลิปเข้าครับฮานาบิ ฮานาบิเลือดน้อยแต่ว่าเราไม่มี ulti เปิดเกาะมาครับฮานาบิมีมีชิตาแต่ว่ามีชิตาอะไรโจะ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 เรา มัน skill แรงจังวะ skill เดียวมันเฉาะเราเลือดหายเลยดูสกอร์เราครับ กูขึ้นสิบอยู่คนเดียวอีชุนชินดิ้งเข้ามาแบบนี้น่าจะไม่รอดหรือเปล่า <laughs> อีชุนชินตายอีกทีช่างเอ๋อโอ้โหช่างเอ๋อรอดไปได้
Is fleeting.
ไม่โดน skill ครับเมื่อกี้อีชุนชินตีป้อมอยู่แต่ว่าผมเกิดมาแล้วผมเกิดมาแล้ว ulti ไปหนึ่งทีแต่ว่าตายไปก่อน เฮ้ยเอาว่าสถานการณ์เริ่มกลับมา อีดิทอีดิทเปิด ulti ไล่ไล่ยิงฟรีครับแต่ว่าเราไม่มี ulti โอ้โห อีดิทตีโคตรแรงอะไรวะเนี่ย ตีแรงจัดแต่ว่าซิซิเลียนเราก็เก็บ kill มาได้นะเมื่อกี้ มอสโคบเราเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งต่อห้าปอดโท สุดยอดไปเลย เดี๋ยวรออีชุนชินครับโอ้ได้ kill พอดี แล้วเกิดมาพอดี <laughs> ที่จริงมันก็โหดนะเว้ยแต่มันเดินมั่วไปหน่อยเนี่ยโดนฮานาบิเก็บไปอีกแล้ว อะไรอยู่เนี่ย skill หมดอะเด skill หมดใส่อิรูชินหมดเลยครับเดอฮานาบิสวนตายเลยแตกเลย อีดิทมาครับมีช่างเออแต่ว่ามีอันมันมีเกาะว่ะ หาฮานาบิครับฮานาบิเลือดเหลือนิดเดียวฮานาบิเลือดเหลือนิดเดียวรอ skill สองของเราครับมาแล้วเข้าไปโอ้เลือดเต็ม <laughs> โอ้โหมีชีตามันโดด ulti ใส่เราเลยอ่ะ ผมกะว่าจะมาเอาฮานาบินะแต่ว่า มันเลือดเต็มไวจัดเลย มินชีตาโดด ulti ใส่เราถ้ามินชีตาโดด ulti ใส่เรานะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้ละ จบกันทีนี้ครับ มันแรงมากๆเลยกันให้สุดครับเพื่อนกันให้สุด See you again ไว้เจอกันเกมหน้าได้คิวมาอยู่ เซซิเลียนเล่นดีนะผมว่าเซซิเลียนเล่นดีสุดเลยครับอืมเรียบร้อยครับ กันไม่ไหวแพ้ไปครับเกมนี้ ต้นเกมเราก็กดเขาดีแล้วนะแต่ว่ามันมันแพ้ว่ะไม่เป็นไรครับ <laughs> แพ้ไม่เป็นไรเราค่าคิวได้เยอะก็พอนี่สิบสองดาวครับลงมาสิบเอ็ดดาวเกมนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เออ skin Aamon ของผม นี่แต่ว่ามันเท่นะ skin เท่ดี เท่แต่แพ้ปะโถเอ้ยไว้เกมหน้าไว้ไว้แบบ ผมไม่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยใครได้ปะเซซิเลียนได้